สวัสดีค่ะ พบกันที่ P and P อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถขุด เจ็ด ตันค่ะ สภาพดี มารีวิวการทำงานให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ KOMATSU PC เจ็ดสิบแปด US แปด ค่ะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เขาจะมีใบมีดดัน มีอาร์มเครนมาให้ค่ะ ชั่วโมงการทำงานใช้ไปแล้ว หกพันสี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมงค่ะ น้ำหนักตัวรถ เจ็ดจุดสี่ ตัน วางเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU ห้าสิบห้าจุดศูนย์ แรงม้า สภาพปั๊มแห้งๆเดิมๆ ซื้อรถกับ P and P มั่นใจได้เลยค่ะว่านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อยากเข้ามาทดสอบเครื่องจักร P and P ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ